น้ำท่วมแล้ว ตกแป๊บเดียวน้ำท่วมละ เดี๋ยวมันก็ไหลลง ไหลลงหนองพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เราอยู่บ้านเราเลย เราอยู่ร้อยเอ็ด เดี๋ยวสิไปยาม ยามปลาพี่น้อง ปลามันลงดัง น้ำมันล้นแหม อันนี้พู้นมันไหลลงมาแล้ว ไหลลงมาแต่ป่า เดี๋ยวก็สิไหลลงหนอง หนองร่องคำ โอ้ พู้นมันไหลลงมานี่แหมก้าว นี่เด้ นี่ไหลลงมานี่
น้ำมันไหลออกจากท่อ
เออ ไหลลงมานี่
อุ้ยเดี๋ยวต้องเฝ้าไปแล้วเดี๋ยวขี่ยิงเฮียลง
ขี้เหี้ยลงด่างแต่ นี่ สะพาน สะพาน นี่พี่น้อง มัน มันก็สิไหลลงมานี่ นี่ค่ะน้ำมันล้นมันก็สิไหลลงนี่ ไปลงสะพาน ตรงนี้แบบอันนี้คักเลย หกคักเลย พอถางว่า โอ้โห น้ำแห้งมาก นี่มันก็สิไหลลงนาตุข่อยพี่น้องฟ้องไป ถ้ายามมื้อคืนเป็นตามีปลาใหญ่บ่เจ้า
มันใส่มันอยู่
ปลาใหญ่ปลาข่อใหญ่ ปลาดุกใหญ่ลง ซิอ๋อ มันเข้าได้บ่นี่
ฮะ
เข้าไปในด่างได้บ่ มันมีหยังบ่
เอาได้ได้อยู่
แต่มันก็นะ
แต่ว่ามันเหยียบหินผาดังขาดเด้อ
โอ้ คือหกแท้ คือบ่ถางออกวะ โอ้ นี่เด้ก้าวมันอยู่ในใต้นี่
เออมันอยู่ใต้หันละ
เอา คือบ่เข้าผาด่าง คือไปอยู่ใต้ผาด่างแท้ซั่น โอ้ ระวังงูเด้อ มันต้องเอาตรงนี้ออก มันหกโพดเบิ่งแหน่
ไหลแล้วไหลแล้วไอ้วายยักษ์ของมา
เห็นหยัง มีปลาใหญ่บ่ ปลาใหญ่มันก็สิบืนเนี่ยพอแล้ว หูมันไหลแห้งมากเลย ตอนนั้นมันไหลแห้งส่ำนี้ ได้อิหยัง
งูระวังนะงู
ไส ห่วย เว้าเป็นตาย้าน
ไอ้วาถอยออกไปได้วะ
เว้าเป็นตาย้านแท้
งูอยู่ละ
งูหยัง งูปลาแต่
งูเด็กงูป่างูป่า
งูปลาบ่เป็นหยัง สามันสามัน มันสิไหลลงด่างให้มันอยู่ในหั้นล่ะ
เดี๋ยวมันไหลลงดังเองหรอก
บ่พี่น้อง มันเป็นจั่งซั้น ไหลลงมา มีอีกระปิงบ่เก้า
บ่มีกับติงบ่มีหลังแกคุณสาไหมล่ะ
โอ้โอ้
มันลึกแน่เด้อ ระวังเด้อนี่นี่เบิ่งปลาซิวใหญ่เดี๋ยวอ่ะ
ใช่
เปิดมาเจอเลย
ปลาซิวใหญ่ว่าติมีแต่ตัวน้อยน้อยบ่
นี่เด้ นี่เด้ นี่เด้
อ๋อเออเออมันกำลังลงเก้า
นี่
ปกติมีแต่ตัวน้อยน้อย โอ๊ยกล้องก็บ่จับเนาะ
รู้สึกว่าไดมัน ถ้าพูดตัวใหญ่เลย ก็เบาหลายตองตอมมันก่อน
โอ้มีแต่ขิงเหี่ยหลายตัวนี่
ก็แม่นนั่นแหละเนี่ยสิได้ไปเรียกเอาว่าบาทแรกอะ
เนาะ
แต่ว่าบาทที่สองอะมีแต่ปลาซิวเลย
มันเพิ่งอั่นถูกฝนมันก็เลยเพิ่งลงได้ปลาซิวใหญ่เนี่ย
อืมเนี่ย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 
เอาใส่ จับเอามา
จับไปได้วะ คนละครั้ง เออเราจะจับหยุมเอาดีวะ ว่าหันมาหยุมเอามันสิเฮีย
เบิ่งแหน่พี่น้อง ได้ปลาซิวปลาหมัดปลาหมัดน้อยเอาไปเฮ็ดส้มปลาน้อย แม่เลาเฮ็ดเที่ยหนึ่งแล้วกลางวันนี่มายาม ทุกทุกสองชั่วโมง หรือแล้วแต่ คนหมั่นมายาม เนี่ยปลาบู่ตัวบักใหญ่ พี่น้องเห็นไหม ไปมัน เอาให้อั่นไปกินลูกน้ำยุงลาย อยู่ในโอ่งเอาปะไปปะ
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเปียกหมดแล้วหลังอะ ห่มก็บ่ได้ช่วยอิหยังดอก
อะ
หลังเปียกหมดละ
มาไอออกไปเลยไปเดี๋ยวเราถือถุงเขียวตามไปดอก ออกไปก่อนละ ผ้าดางกี่ขาด
โอ๊ยมันบ่ขาดดอก
ผ้าดางมันกี่ขาดมาพี่ อย่าเหยียบหินพี่
โอ้นั่นดิ
หินแหงมองไว้พอดีอยู่ อย่าไปจับมันได้มันสิลงเอง
ปื๊ดพู้นน่ะเอากล้องคือบ่จับพู้นน่ะพี่น้อง
อย่าไปจับมันได้มันสิลงเอง
ปื๊ดพู้นน่ะ
มันสิลงเองดอก นี่
ไส
ตะกวดเอาดินี่
สามสี่ตัวห้าตัว
มันก็สิบ่ได้เหมือนทุกตัวดอกไอ้ว่าเบิ่งมาเนี่ย แน่แย่งเข้าไป
ป๊าดคือหลายแท้เก้าทางนี้
เอาไอ้ตีเลย เอา เอา เอาไอ้ว่ามึงมาจับมันบอกยังไง เออเออเออ บาดเลยมาเพื่อล่ะ
โอ้ยบ่ได้ดอก
เออ
อย่าไปคุบปลาเข็งติล่ะ
เรามีได้จอบ เอาว่า
เอามา โอ้ยปวดแอว
มันต้องเอาอ่ะดิ้งมันก่อนเนาะ
ปวดแอว โอ้ยเหม็นบักหอยเน่า
ไป ไปกัน เดี๋ยวเดี๋ยวมันเทียนจะผ่านน้ำกับน้ำไหลแห้งหมดแล้วคนก็ยังไปว่ะมึงหมด
โอ้เนาะ
โอ้ยโอ้ยไปอีหลีไปอีหลี ไอ้ออกกล้วยมาเลี้ยงอีกบ่
น้ำมื้อนี้แรงคักกว่าเก่า เดี๋ยวจั่งสิไปเอา
ไอ้ออกกล้วยมาเลี้ยงอีกบ่
อีย่าว่าบ่ต้องเอาปลาน้อยแล้ว เอาแต่ปลาข่อกับปลาเข็ง
เอาว่าคันคันบ่เอาออกก็บ่ได้คือกันขาดางมันสิขาด
เออ เอาออกแล้วปล่อยลงนาแหม ปลาน้อยแหม ปลาซิวน้อย ปลาขาวปลา
มันก็ผสมกันเลยเนาะ
บ่เลือกเอาแต่ปลาเข็งกับปลาข่อ โอ้ เต็มเลยปลาข่อน้อยพู้นน่ะ
นี่ ว่าเอา
เออ นั่นล่ะ เลือกเอาจั่งซั้นล่ะ เอาแต่ปลาข่อน้อยกับปลาเข็งแม่ใหญ่ใหญ่พอ ขี้คร้านเฮ็ดปลาแดกแล้ว อีย่าได้เฮ็ดหลายแล้ว
เอา อืมเอาไปให้ยาเนี่ยเด้อ
เอาใส่อีกก่อน
ไปเก็บอีกอยู่แต่ว่าราคาเราเอาแม่แต่ว่าสิว่าแม่
พัดเข้าไปหมดเลย ข้าวหรือหญ้าเนี่ย
เนี่ยอันนี้เนี่ยแต่ว่า จากนั้นไปเขา เดี๋ยวเราจะดึงขึ้นในเบิ้ง ไปกันเถอะพวกเด็กๆได้เวลากู้ เก็บกู้อีกครั้งหนึ่ง เอาเอาถุงเขียวไหมล่ะเนี่ย
ปลาข่อน้อย
ไอ้ว่าตีถุงเขียวนะ จับไปฟังนั่นเลย
เออ
เออตีไว้ก็พอบ่ต้องอันนี้เดี๋ยวเราจะใส่ ปลาชิว ปลาซิวเดี๋ยวเรากำหมอกเองดอกว่าหยังบ่เอาแล้วเนาะสรุปอีหยังบ่เอาปลาซิวแล้วเนาะตอนนี้
เออปล่อยมันซะ
เออไปปล่อยลงน้ำหมดเลย ไปกำวานลงน้ำ นี่ เคาะเคาะมาอยู่ไหม นี่นะครับ ปลาล้วนๆนะ
โห อันนี้บ่มีขี้เหี่ยเลยเนาะ
แม่นแต่ยังว่าถ้าบ่ล่ะอยากให้เอาอยู่แต่ว่าอีหยังบ่อยากได้แล้วเด้ มันบ่มีขี้ใหญ่อีหลีดิถ้าบ่ล่ะอยากว่าให้เอาแต่ว่าอีหยังบ่เอาแล้วบ่เอาแล้วเนาะ
อืม
โอเคบ่เอาก็บ่เอา จบ ปลาซิวจังสิได้ปล่อย
โอ้ หลายบักคักเลย
เอาถือไว้ได้จับ
เทใส่คุเลย
บ่เทใส่เองไหนปลาซิวบ่เอาอะเอาก็ไอ้ว่าบ่เอาปลาซิวมันติ
เออ เอาไปให้ไก่กินก็ได้
เอาคู่มาได้สั่นไปเทลูก มันมาย่านมัน
สิบ